เทชิน teacher
ไม่เทชินมัน The teacher ไม่ใช่เหรอมันคนละคน
ใช่ก็มันนะ
ยังไม่ได้เริ่มคุย
อ่ะไปไปไปเล่น The Teacher กัน ส่งเป็นยานเป็น new player แป๊บ begin ไป เอ้า begin ไม่ได้เหรอ
ไม่พี่ลิงแจก ปีรักอะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เขาไม่ให้ไป
หึ
แป๊บนึงนะผิดเหรอวะ
เอ๊ะ กูได้ยินเสียงเห็ด
โหแปลก่อนผิดอะไรวะ ต้องอยู่บนยานด้วยเหรอ
พีสวิตโอเปอเรเตอร์ทูโอเปเตอร์
ต้องอยู่บนยานด้วยเหรอทำไมวะ
อ๋อ
มันจะลงจากที่นี่ก็ไม่ได้โถ่เอ้ย
ไหนวะ
งอแงจังอ่ะ
เอ๊ะเปลี่ยน UI ใหม่ให้งงเลย UI ที่อัพมอดเนี่ย
อ๋อนี่
เปลี่ยนใหม่อะลุง
เออไปดูดิอัพมอดอะแบบเปลี่ยนใหม่แล้วก็ก็สวยดี
ไม่ก็ดิฟเตอร์แคมป์เหรอมันควรจะไปอยู่บนยานแหละเข้าใจ
ก็ดู
โอ้ยกระตุก
ดูเรียบร้อยขึ้นนะไม่ลายตาเป็นเส้นๆไม่ดีมั้ง
อืม ใช่ใช่ ไปเอาการ์ดนอกโกะกันดิ
คือจะไปโอเบเตอร์แล้วมันก็ไปสิ
โลโก้
โอ้โห
เราไป quest
ชิ้นส่วนปืนกูต้องมาคราฟอีกแล้วก็ต้องมาประกอบเป็นปืนอีก
เทชิน บิกินนะ
เอ้าเดี๋ยวนะ
ผมนี่ new player เลยครับ
โอ้ไอไหล่ตรง ข้างหลังแขนนกโกมันไม่ <laughs> มันใส่เกาะไหล่แล้วมันตลกจังเลยอะ เกาะไหล่มันจะเอียงมาข้างหน้า
อ้าว อ้าวมึงชีโบชิเบะแค่นี้เลยเหรอคือเสร็จแล้วเหรอเรื่องไง
จบแล้ว <laughs> จบแล้วเหรอหรือยังไงยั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 ง
ฮะ อะไร
ฮัลโหลดีอีนี่เหี้ยมเลย
ยัง ยังยัง
อันเดิมเนี่ยอันเดิมเมื่อกี้ผมทำไปแล้วตรงเนี้ย
เหรอ
อ๋อมันชี้ไปทางอื่นแล้วกูดูใหม่อีกรอบโอเค
อะไรอ่ะอิฟิมิล่าใหม่
นกโกะเป็นลูกชายของซาลีนเห็นตัวมันค่ะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
มันคล้ายกันกี่โมงเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนคุณโซกิเซกิกลับมาก่อน ถ้าความสัมพันธ์เดียวที่มีก็คือเหมือนมันสนิทกับยาลิลี่อ่ะรู้แค่นั้นอ่ะมันให้ไปไหนเนี่ย เหลืองเหลืองเหลืองที่ไหนเหลืองที่นู่น
บอลตี้
อ่ะแล้ว new player ลงสติผาดไม่นะฉันต้องตายแน่ๆเลย
<laughs> ไอ้พวก
โอ้โอ้โอ้
arcane อะไรต่างๆมันไอ้นี่ว่ะ
อะไรอะ
มันเป็น arcane ที่เรามีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
มันไม่มี arcane ใหม่อ่ะมันมีแต่ arcane ที่เรามีกันอยู่แล้วอ่ะ
เฮียแหลกแหลก มันเอาติไมซ์ใหม่ปะเนี่ยฮะแหลกหมดเลยเนี่ย
ถ้าเพิ่ง Optimize มาเวลาเข้าเกมมันจะ lag เงี้ยแหละมันจะกระตุก
อืม แย่ ทำหน้าแบบคนยังโหลดไม่เสร็จเอ้ย
เอ้า เอ็นคุมเบอร์มันอยู่นี่แล้วอ่ะ อ่ะกูไม่ต้องไปซีทีดีทั้งนั้น
ใช่ก็เพิ่งจะพูดไปอยู่เมื่อกี้แล้วซีทีเนี่ยโดนต้มไปเลยหนึ่งที
เอ๊ะไม่
เอ้ยโอ้
ไม่
ฮะ
โหโอ้โห โอ้โหโอ้เขาโอ้ผู้เล่นใหม่สุดๆอะดูดิดูความ
เทคการ์ดอยู่ตรงไหนนะ
slow ของไอ้นี่
เดิน อยู่ในห้องบาลตี้อะมึงลงเดินขึ้นไปเลยชั้นสอง อยู่ตรงที่นั่งอะ
อ๋อ
แฮกแบบ slow motion นะ
เดินตรงไปเจอเลย
อยู่ในสุดเลยเหรอ
ฮะ
เขาจะโอแล้วลูกเหลือขนาดนั้นเชียวเหรอคุณนิด
ไม่ในสุดอะ
โอ้โหลองดูดิลองดูดิแม่ง slow จัดเลยอะ
ผมไม่วางดูอะขอโทษด้วย
อ๋อเห็นแล้ว
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวไปลองเล่นดูไปลองเล่นดู
แต่ผมว่า อ๋อ quest ใช่ไหม
ใช่ quest เทชินไงอ๋ออะไรวะเนี่ย
ผมได้ quest เดี๋ยวผมไปลอง
Am I to believe that you
อุ้ยไม่เกตการ์ดมันอยู่ตรงไหนวะ
are the
เดินเดินขึ้นบันไดไปเลย
ชั้นสองชั้นสอง
Tenno cut down the mighty Vor?
ขึ้นบันไดไปตรงไปแล้วอยู่แบบ วางอยู่แบบ
Even these covetous
บน
นี่
merchants
เหมือนเป็นชั้นวางอะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
avoided triggering the segment's
แล้ว
คนเด็ดคนเด็ด
anti-tampering routine.
มีแล้ว
ทำไมกูเก็บไม่ได้
ต้องขึ้นไปข้างบน
The Tenno I
ผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่บังเอิญมีซอในมือ
ต้องแบบเอาตีนไปเหยียบมันก่อน
enemy's weakness faster than the Kubrodon finds a jugular. What happened to you?
อืมเย่
What are you doing here?
I need to see for myself.
เดี๋ยวนินทำก่อนถ้านินทำเสร็จแบบนานก็
Have the Tenno risen?
เดี๋ยวทำ
Or is this another bloated
เป็นคลิปถ้าเกิดทำเสร็จแป๊บเดียวกูไปโซโล่ละไอ้เหี้ย
อ๋อมี skip เหรอไม่เอาไม่ skip ขอดูหน่อย
This Tenno
เอ้ยซอผมตก
ไอ้เลือกแต่งซ้ายขวาแยกกันนี่มัน อะไรเนี่ย
We shall see.
สวัสดีคุณอ้ำด้วยฮะ เอ้ยมันช็อตผมอะมันช็อตอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ
อะไรวะน่า
มันทำ UI ใหม่แม่งเจ๋งว่ะ UI ตอนแต่งมอดแต่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน นะ
Do you even remember the
เอ้ยที่ไหนวะเนี่ย
ขอด่า
old war? Well, you wouldn't anyway. She made sure all the Tenno forgot. A mercy, I suppose.
ไอ้หัวหลักน็อกโก้เนี่ยมึงลืมหรือเปล่าว่ากูจะใส่ซิกหน้ายังไงเนี่ย
มันเหมือนเป็นบ้านใหม่เลยวะ
Finally. You have rested too long. Get up. Now.
บ้านลุงเตชินเหรอ อยากได้บ้านใหม่ใช่ น่าจะเป็นที่ใหม่ที่เตชินอยู่เฉยๆครับมันไม่น่าใช่บ้านใหม่มั้งหรือเปล่านะ เฮ้ยอะไรอ๋อให้ปืนนี่เหรอเฮ้ย
Your life depends on
เอ้ยไอ้สไนนี่มันให้มาเลยเหรอในเตชินนะ โหอ๋อปืนกล
ใช่มันบอกว่าเป็นของบอล
อ่ะแล้วก็ไอ้ระบบเป้าแบบใหม่นะฮะมันจะดีดไปเองเราไม่ต้องไปโยกจอนะ อะไรให้ทำอะไร
We are beyond her reach.
เอาเรายึดซอกูด้วยไงเมซ่ากด skill ไม่ได้ด้วยอะ เนื้อผมเหรอ
Promising. What feeble game.
ถอดโอเปอเรเตอร์ใช่ไหมคุณ
กลัวโดนผู้เล่นเก่ารังแกเหรอมึงถอดอาวุธกูกลัวโดนผู้เล่นเก่ารังแกเงี้ยเหรอ
Do remember.
คุณนินถอดโอเปอเรเตอร์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ มันเดินมาหน้าตัวละครแบบปกติอะไม่น่าได้แล้ว โอ้คีย์คืออะไรไม่ให้กูด้วยขาวจั๊วะ
Yes, a Tenno indeed. How long I have waited for this day. Stand down.
น่าจะเป็นบ้านของลุงใช่อยู่ดีๆก็จับมา
We have much to review, and little time to do so.
เฮ้ยพูดมากว่ะ
Come with me.
อ้าว
Your weapons bear no mods.
อุ้ยตูดเห็ด
Your orbiter, no mod segment.
เห็ดเห็ดน้อยหน่ารักส์
Can the Lotus not provide even the simplest?
ไปไหนอะลุง ลุงไปไหน
เอ๊ะคุณไม่
I now have one in my
ฮะ
มาดูนี่หน่อยอันนี้มันฟูบหรือว่ามันเป็นตัวเห็ดวะเนี่ย
simple.
อ่าตรง ไหน
Destroy these targets.
เนี่ยชั้นสองเนี่ยมันฟูบใช่ไหม
ฟุกฟุกฟุก ฟุกฟุก
โอเค
Can you not see?
เหมือนเป็นที่นอนที่แบบ
Outfitted with advanced
พอลวกๆอ่ะ
shields, vulnerable only to electric elemental attacks. Your body remembers the stances, but your mind has forgotten your studies.
ติดชิลไม่ให้ยิง
And upgrade your weapon.
Upgrade your weapon นะฮะ ก็คือบังคับให้เป็นอัพ mod ก่อนเหรอ มา
อันนั้นคืออะไรสอนผู้เล่นใหม่อะ
ใช่สอนผู้เล่นใหม่
ที่ผู้เล่นเก่าต้องโดนสอนด้วยนะ
ใช่ถ้าผู้เล่นเก่าต้องโดนสอนด้วย เพราะมันถอดของเราหมดเลยเว้ย
Now, try again.
Electric ว้าว ยิงจาก dot 10เป็น dot 19ล่ะ โอ้โห ปืนแรงจังเลย
นี่ถ้าอย่างนั้นลำดับการเล่น quest ก็เปลี่ยนป่าวะ
เปลี่ยนอยู่แล้ว
Simple weapons into implements of mass destruction.
ไหนก็ไหนแล้วกูดูโอเปรอนก่อน
Fueled by the miracle of Endo. They can be endlessly rearranged
พูดได้ไหมลาวอสอะ
tailored to cut through
แม่งอาจจะไม่ work ว่ะ
of any foe.
มันไม่ได้มาตามตัว
อ้าว
มันไม่ได้ตามตัวมันไปแล้วก็กลับแล้วก็มา stop อยู่ตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นอะ แต่ข้อดีก็คือถ้าเกิดทำระยะเยอะแล้วมอนมาโดน damage เรื่อยๆอะ มันก็จะรี cooldown ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ skill อื่นนะ
Are only weak To magnetic elemental damage.
มันไม่มีเนื้อเรื่องนะไอ้นกโกะหรือมี ต้องไปกด quest ให้หมดหรือว่าไม่
ให้อาอีกแล้วเอา mod โคมาให้เป็น magnetic เหรอ
Remember your alchemy.
อะไรว่าคุณรู้นะ
สอนผสมธาตุโอ้โหยอดไปเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อะไรอ่ะ
You create a magnetic field.
นะ
คุณไม่ว่าอะไรเมื่อกี้
ไปทำอาร์ตีมา
ตอนนี้เหรอ
อ่ะดูเราไอ้ดูโรเบลอนอยู่อ่ะ
กำลังดูโรเบรอนอยู่
อ๋อเลือกซ้ายเลือกขวาคู่กันก็คือแบบนี้นี่เอง
Now, test your work.
เก็ตละ
Not bad. Next, we will
ไอ้เหี้ย มีคนมาสอนกลางคลาสเลยครับระเบิด
มันดู
show these corpus all
ตลกดีนะเราเลยเจน5แล้วแต่ยังมีครูมาสอนอยู่
ผู้ยิงมอนเวล3 ไม่เข้าเหรอเนี่ย
แปลกประหลาดดีไหมล่ะ
เอาของมาให้กูเหมือนเดิมนะเทชินแล้วเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ไปล้อมก่อนก็ได้ไปคุณไหม
มันมีสองแบบอ่ะ อันข้างล่าง
มันล็อกอยู่นี่
เออต้องทำทีละขั้น นะ
More will come soon.
ปลดปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ
Bolster your warframe.
นี่เวลากดมันมีเสียงด้วยเหรอ
น่ารักว่ะ
อะไรอ่ะสอนเราใส่ mod Vitality แล้ว
เลือดจะได้เยอะขึ้นไง
โอ้โหแต่ mod กูเต็มเลยนะเมื่อกี้
โอ้โห จูจะจูยี่เลย
<laughs> mod กูเต็ม steam แล้วนะเมื่อกี้
อ๋อหาวับมา เอ๊ะ
อันนี้ด่านอะไรครับ
อ่ะเอานะวะ
น่าจะเป็นช่วงใหม่อะครับมันเป็นของ quest ใหม่ของเทชินมันเป็นสอนผู้เล่นใหม่อะครับ
มีอะไรให้สแกนไหม
quest teacher อะไรสักอย่าง นี่นะมอนเวล 3 อะแต่ว่าปืนที่ให้มาแม่งยิงไม่เข้าเนี่ย
มีอะไรให้สแกนหรือเปล่า
มอนใหม่ที่ลุงแมวบอกใหม่หมดเลยใช่ไหมลุง
การที่ เดี๋ยวนะมันตัวเก่านี่หว่าตรงนี้
โหลดนานอยู่นะ ก็คืออันเนี้ยไอ้ปืนเคี้ยเนี่ยจะเป็นปืนของผู้เล่นใหม่ช่วงแรกสินะโอเคงั้นเดี๋ยวทำบิวให้
ที่ เหมือนเห็นของแถวนี้
แบบกระหลงปงกระหลงปงช่วงแรกๆน่าจะได้อยู่ สวัสดีคุณเทพด้วยฮะ
ข้างบนเหรอมี
เทพวาซาบิเหรอ
ข้างบนอีกเหรอ
อ่านหน้าน้องเพจ มายังเหรอ
เออ
หายากไหมเหรอยังไม่รู้เลยครับยังไม่ได้ไปลองเลย
เลย อ๋อนี่ไง
มันมี quest เทชินผมก็เลยกดมาก่อนแต่ว่าเห็ดอะมาแล้ว
Take the marks.
เห็ดเข้ามาแล้ว
มีตู้อยู่นี่มันตู้ธรรมดานี่หว่า
ปืนผู้เล่นใหม่ยัด mod พาม
Valuable.
<laughs> ไม่พามสิโว้ย
Hands.
ก็เอาที่ผู้เล่นใหม่เขา mod ได้ง่ายๆอ่ะเออก็จะยัด mod พามมาทำไม
ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
Take the segment and go.
ฮะ
ขึ้นมาใหม่
I am not done here.
อุ๊ย ไปไปไปลองไป
แล้วเนี่ยแล้วเทชินก็แบบไม่ตั้งใจสอนสอนไปได้สองใบแล้วก็แบบมีคอปัสมาบุกเงี้ยโอ้โหคนเรา
เว เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรบูปินอะ
ฮะกูพิมพ์อะไรวะ
ที่รูทเคปอาร์ต
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มันมีให้เก็บอะไรด้วยอ่ะ
ไม่เห็นทำไมไม่เห็นมีอะไรให้กดเลยวะ
โอเคมันคืนของแล้วมันคืนของแล้ว
Get to extraction.
What the fuck
นี่ Deep Root Cave Art บูปิน
มัน ไม่คืนปืนหลักเว้ยมันคืนแค่ปืนรอง
ไม่เห็นมีอะไรให้กดเลย
มันปืนแค่ปืนรองกับ
โอ้
อะไรนะไอ
ผมมันขึ้นให้กด X ตรงเนี้ย
เนี่ย
แสดงว่า
อะไรนะเมลี
เอาของ
อุ้ยอย่าว่าหัวมันก็เกินไปแล้ว
ไม่รู้อะ
โอ้ ขึ้นไปสู่ตัวนอ
ไม่ได้
เอาขึ้นมาได้
ได้ด้วยเหรอ
แต่ไม่มีอะไรอ่ะ
สวัสดีพี่ลิงด้วยฮะ ขอบคุณเลยจากพี่ลิงด้วยฮะผมกำลังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่นะตอนนี้
ลิงแย่มาก
ศัตรูใหม่ไหม นี่ตัวอ๋อแมลงติด
ประตู
จู่จู่เฉยเลย
มีเห็ดอยู่บนหัวเลย
ความบล็อกอะไรเนี่ย ปืนใหม่น่าจะเป็นปืนของผู้เล่นใหม่ที่ทุกคนน่าจะได้นะฮะ ทำยูโนโคหรือพี่เนสเดี๋ยวทำให้แป๊บนึง
ต้องสแกนใหม่หมดเลย
อะไรเนี่ย mod segment เหรอโหของใหม่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยสุดยอดไปเลย เราได้ mod segment มาด้วยนะฮะ แล้วก็ได้อะไรเนี่ย mod ไฟฟ้ามาสองใบเข้ากับผู้เล่นใหม่จะมี mod ไฟฟ้าใช่ไหม
อะไรอะเห็ดเหรอ
ตรงนี้อะไร ฮาเวดมัดรูม
อย่าลืมไปติดตามพี่ลิงกันด้วยนะฮะ โอ้คาโนตเปเกมมิ่ง ไปเลย
Teshin gave you that mod segment.
เนี่ยเก็บไว้
ไอ้นี่ผมยังอยู่เลยเนี่ยไอ้อันเก่าที่ผมแปะไว้บนยานอะไม่กล้ารื้อขี้เกียจมาแปะใหม่
มีนีเนโก้ไงกับเดซลี่เฮ้ย
เฮ้ย มีได้
สวัสดีคุณเฮกโค
มีได้
เดซลี่ไลฟ์
คอมด้วยครับ
โกยได้เลยอ่ะ
ว่ะ เฮ้ยเดซลี่เฮ้ยหรือว่าเดซลี่เขาลงกับสาวอะอีเชี่ยเราต้องไปดูป่าวะอย่างนี้เราต้องไปดูกันแล้วป่าวะเดซลี่ป่าวะเราต้อง
เฮ้ย เฮ้ย อ่า รอบ เดี๋ยวนะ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 
แล้วมัน
เอาโหวตมาช่องแชทมึงอยากไปดูใครตอนเนี้ยนี
สอนเราอัพ
เฮ้ยเขาไอ้นี่
เนโกะกับเดซลี่
เขาไอ้นี่เว้ยเขาอยู่ในตี้เดียวกันNilNeko
ใช่ไหม
กับเดซลี่เขาอยู่ตี้เดียวกันเออเขาไปลงด้วยกันอยู่
เอาเหรอโอเคโอเคโอ้นึกว่าไปลงกับสาวตายแล้วเข้าใจผิดไปเหรอเนี่ยตาย
เปลี่ยนเป็นเอนโด
ไม่ใช่เพลงมันยังวะ
เอ้าไม่ได้เปิดเพลง
Fusion Mod Quick Select อ๋อมีฟิลเตอร์ด้วยเหรอ
อะไรวะเนี่ย
บวกหนึ่งโบนัส
ต้องกดตรงนี้โอเค เปลี่ยน mod เป็น Endo มันให้ทำอะไรมันให้อัปเดต mod เหรออัปเกรด mod แล้วทำไมกดไอ้นี่ไม่ได้อะ กดแบบ อัพเฉยๆอะ
เปิดลังแล้วเก็บเสบียง
อ๋อต้องอัพอย่างนี้แล้วคลิกขวาค้างมันไปไหนอะ
เออคุณไม่สมัคร
Good. When you are
พี่เขาเอาคลิกขวาค้างออกไปแล้ว
ไหนปิงให้หน่อย
find Teshin.
ไปไหนต่อ โอ้แล้ว quest teacher คือนานด้วยนะ
<laughs>
สอนยังไงล่ะ
สอนอย่างนานเลยอะ
มันคือการสอน
ที่จะ
อืมอะไรเนี่ยไม่เอา
อ๋อคืออะไร
selection
อะไรเนี่ย
selection selection
อ่านไม่ออกค่ะ
นี่ไม่
คลี
ไอ้พวกคลินนี่คืออะไรอ่ะ
primary
ไอ้กองทัพคลินนี่คืออะไร
คีชานคีแดม ไวรัลฮีท ละกัน ไวรัลฮีทคำถามให้มาขอบคุณครับ เปิดช่องด้วยอะแดปเตอร์เดทเทส ขอบคุณครับ ช่องนี้อ่ะ20เหรอผมไม่มีอ่ะ ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะทำไม
ไปยังไงต่อ
อาวุธติดธาตุไวรัลอ่ะเป็นกระสุนไวรัลหมดเลยอะ
โอเวรอนเหรอไม่ใช่ดิ
ไม่มีไซโอนาย
ไม่รู้
มาจากไหนวะเนี่ย
อาวุธแหละ
ไม่คือจู่ๆมันก็ได้ buff กระสุนแบบเหมือนไซโอนายอ่ะทั้งๆที่ในทีมไม่มีไซโอนาย
จากนั้น
เออว่ะ นี่ก็ได้
swap
คืออะไรอ่ะ
อ่ะฮะสอนให้ swap
buff เก็บเห็ดเหรอ
swap โอเคโอ้โห สอนใหม่หมดเลย ทุกอันแป๊บนึงนะ
มีน้องเห็ดอยู่ในนี้ มีอะไรให้กดปะคุณรู้น่ะเมื่อกี้
ไม่มี
อ่ะคอมก็ได้
ยังไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหมือนจะนานประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป
โอเคถ้างั้นลุงจะได้ทำคลิปแยก
มันไปให้เทชินสอนให้เทชินยึดอาวุธแล้วก็โยนปืนให้เราโง่ๆหนึ่งอันพอเขาสอนใส่มอดสองใบ
แต่ไปเนี่ย
Teshin is deep within this ship.
ก็คือไฟฟ้าใบใหญ่กับอะไรน้ำแข็งใบใหญ่เออแ
Through the corpus
ล้วก็ไปยิงคอปัส
and find him.
แล้วค่อยคืนของเราแล้วก็ไล่เรากลับยาน แล้วก็บังคับให้อัพ mod แต่ว่าเอาขี้ขวาค้างออกหายไปไหนไม่รู้น่ะ โดนยึดอาวุธ ถ้ามึงเอาอาวุธให้กูอ่ะไอ้พวกนี้มันตายหาหมดแล้ว แล้วปิด skill กูด้วยนะ
UI ตอนแต่ง Warframe ใหม่แม่งง่อยชิบหายเลยมันล่น
You found him. First, eliminate the wardens.
อ่ะมันเอาคลิกขวาค้างออกแล้วผมหรือผม
มันล่นรู้สึก
กดไม่ติดวะ
Get Teshin out of that cell.
ปกติเราหยิบ mod มาแล้วกดคลิกขวาค้างแล้วเราอัพได้เลย อันนี้คือแบบแม่งหายไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าเคยใช้ลงไปอัพที่แท่นยังไง
อ๋อโอเคคุณเมย์ได้จากการเก็บเพจพวกบัฟนี่
อ๋อ
Not quite, Teshin.
อื ม
The Tenno is on a capture mission.
เตชินโดนจับเหรอ พี่ลุกได้แล้วมั้ง เออ โอ้โหลีลาเหลือเกินพี่
Very well, if you think they are ready.
อะไรอะ
You have already learned Mod Fusion.
ล่อเป้าหมายให้ออกมาใน 60 วินาทีฆ่า ศัตรู
Did you show them this, Lotus?
แล้วทำไมไอ้นี่มันเลือดเทาเลือดเทา ทำไมพี่เลือดเทา
Yes, you are the Tenno I remember.
อะไรพี่
Okay, Lotus. Let's talk.
บอกแล้วแค่พี่ให้อาวุธผมอ่ะ เดี๋ยวรู้เลย
One more order of business, Tenno. Scuttle this vessel.
ให้เมนลาวบอสอย่างสเวเตอร์ไปคิดค้นบิวมาแล้วกัน
ค้นหาพื้นที่ที่
อันนี้คือ The Teacher ใช่ครับสวัสดีคุณซาเวเตอร์นะครับ รอบแรกเขายึดอาวุธเรา
เกี่ยว
แล้วก็ปิด skill เราด้วย อย่างช้าเลย รอบสองมันคือเราได้ซอไปแล้วไง <laughs> เพียงใส่จบแล้ว อะ ทางหลอก
The reactor is protected by two control systems.
ไอ้เหี้ยอาวุธธาตุเทาเหรอ
You need to breach both systems to expose the reactor core.
อาวุธไหน อันใหม่เหรอ
อาวุธบน damage ธาตุเทาอะ
คุณโรน่าไป
ลาวอสทำไมนะ ลาวอสได้ augment ใหม่ครับ เหมือน map จะทำใหม่หมดเลยนะ เนี่ยถึงมันจะเป็น
This is it.
Corpus ก็เถอะ แต่ทำใหม่หมดเลย
Take out the reactor.
ใช่ map ใหม่หมดเลย
ตรงเนี้ย ไอ The Teacher เนี่ย
It is done. Now find
มาแบบ
เขาลงทุน
extraction.
ขายเด็ก
มาขนาดนี้ <laughs> ต้องใหม่หน่อย
เพื่อผู้เล่นใหม่อะนะ
เออขายผู้เล่นใหม่ไงพอเล่นจริงเอ้ยไม่เห็นมีฉากสอนที่เล่น
อืม
The Teacher เลย
ดูทรงน่าจะนานพรุ่งนี้ดีไหมนะ
Treasurer, may I make a suggestion? Put out a distress call. When you do,
ไม่จำเป็นต้องใส่ใช้ skill
ชอบที่ลุงแมวทำเสียงเมื่อกี้อยู่
all know.
ยังไงนะ
The Tenno are back.
ที่ลุงแมวแบบไม่เห็นมีแฉกแบบ The Teacher เลย ตลกดี
นี่ฟิเวล่าน้องเห็นน่ารักลาวอสได้ augment ใหม่อีกใช่ skill 3เคลื่อนไปเคลื่อนกลับกลับที่เดิมประมาณนั้น
ไปแล้วกลับมาที่เดิมแล้วก็อยู่ตรงที่เดิมแล้วก็กระจาย
แต่เรา
damage เรื่อย
Will you tell them the truth of the matter?
ดูเวลาน้องเห็น
In time, there are difficult conversations ahead.
เดี๋ยวผมตัดอันเนี้ยเดี๋ยวผมตัดอันเนี้ยเราเอาไปลงหน้าช่องไปเลยเนาะ เราตัดกันแบบเร็วๆอย่างเงี้ยมีอะไรคอมเมนต์อะไรก็ไปเลยตามนี้
To be their lotus.
แล้วก็จะมีเสียงคุณไม่พูดแทรกเป็นช่วงๆนะฮะอันนี้ขอโทษจริงห้ามไม่ได้
It is theirs.
ขอโทษไม่บอกอ่ะ
เอาบอกไปแล้วว่าทำ The Teacher ไง แต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปลง ที่บทพูดเทชินไม่ได้ใช่มันต้องรอเทชินพูดไปเรื่อยๆเลยครับทำอะไรไม่ได้เลยต้องรอแล้วเขาพูดอย่างเนืองอ่ะ เสียงลับ โอ้
You have learned much in a short period, but your work has barely
อันนี้น่าจะจบแล้วปะน่าจะจบแล้วมั้ง
I have word from Venus.
จบแล้ว
The people of Fortuna suffer under
มันจบแล้วดาคิน
despotic preacher named Nef Anyo.
ฮะ
ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นปะใช่ไหม
Champion capable of fighting Corpus.
มีแล้วปะ
Use the Venus Junction to bypass faction blockades. When you get to Fortuna, find a gentleman
สำรวจไง
สรุปแล้วไอ้บูปินเมื่อกี้คือยังไง
moniker
บูปินอะไรที่กรุณา
mod ผู้เล่นใหม่ใช่กำลังจะดูว่า mod ผู้เล่นใหม่เขาให้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวเนาะ
มีที่เก็บมันนะ
เป็น decorate
Offered me residence in the relay.
บูปินน่ะนะ
เออบูปิงของแต่งเนี่ย
Wish to learn more.
ต่อฝาก
อ่ะโอเค
ผมว่าผมเจอปัญหา
อ่ะ mod สำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้ที่ผ่าน quest เทชินนะฮะได้เป็น Prime Pressure Point นะ Melee Damage อ่ะใบนี้ปกติเนาะ Fully Attack Speed อะไร Acceleration Damage Rifle Hornet Strike Damage Pistol แล้วก็ไออะไรเนี่ย Heater Charge เป็น Heat ของ Pistol ก็คือปืนพกเราจะได้ Heat ด้วย Continuity ได้ Ability Duration Equilibrium อันนี้ดีอันนี้ดีเลยผู้เล่นใหม่ได้ Equilibrium ไปช่วงแรกโอเคเลย แล้วก็อะไรอ่ะ Redirection เป็น Shield Capacity เนาะ Endo 500 นะฮะโอ้โหแจกใจปั้มมากกูใช้ไงหมดเนี่ย 30,000 เครดิต ครับประมาณนี้ แพ็กเด็กใหม่จัดจริงอย่างน้อยมี Serration มี Hornet Strike มี Pressure Point ก็โอเคครับ แต่ธาตุเหมือนจะให้มาแค่ใบเดียวนะให้มาแค่Heater Charge เมื่อกี้มีไอ้นี่ด้วยนี่เขาเรียกอะไรนะ mod 2ใบที่เป็นไฟฟ้ากับน้ำแข็งเนาะให้มาตอนที่เราหยิบปืนก็น่าจะเป็น3ธาตุก็เป็นไรเฟิลอีกอันหนึ่งเนาะ quest ผู้เล่นใหม่ใช่ quest ผู้เล่นใหม่ก็ได้ Equilibrium ก็โอเคนะ อ่ะแล้วก็ขอบคุณคุณมูมูมามามามูด้วยฮะสำหรับการส่งน่าจะเป็นน็อกโกะแหละเขาเปลยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละอันนี้แหละน็อกโกะ bundle อ่ะแล้วเทชินเพิ่งจะมา The Teacher นะฮะ ของผมโหลดเสร็จแล้วย่อไปเลย เดี๋ยวเราไปดูน็อกโกกัน แล้วปืนนี้ก็ต้องทำใหม่อยู่ดีช่างแม่ง
โนโก
น็อกโกน็อกโกน็อกโก N O X ไม่ใช่ N O K นี่หว่า มันมีอะไรบ้างนะ
NOKKO อ่ะ
ใช่น็อกโกน็อกโกปืนยังไม่ได้ใส่อากัน ผมใส่ไปเลยนะ ช่างมันกดไปก่อน
อีกอยู่
สวัสดีพี่ลิงด้วยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วไปเลย
โก
สวัสดีครับ
ผมจะใส่เป็นอันนี้ ไอ้ quest เทชินเสร็จแล้วพี่ลิง อ้าวพี่ลิงทำอะไรวะนะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้วเพิ่งจะเล่นเมื่อกี้
มัน <laughs> ความยาวพอๆกับไอ้นี่เลยปะเนี่ย กับโรตัสอีเตอร์ปะเนี่ย
โอ้ยอย่าดูถูก ยาวกว่าเยอะเลย
เอ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อนเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเป็นภาษาถุย
อยู่ภาษาทุย
อะไรนะ
เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาถุย
สีขาว
พี่ลิงขี้โม
อี
เลือกที่จะต่อยอะ
ตูมิน
สุ่มเหรอเดี๋ยวสุ่มให้แป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน อันนี้ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เป็นสีเงินก็ได้ ไม่ก็เป็นทองทองจางๆ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ energy เป็นสีแดงตามสไตล์เรา
เอ๊ะเราซื้ออะไรดีนะ
เอ๊ะ เพิ่งเห็นว่าพอเราใส่ energy แดงใช่ปะไอตามตัวเขาจะติดสีไปด้วยแฮะ อันนี้น่าจะต้องระวังตอนแต่งนิดนึง แต่ผมชอบนะ ผมโอเคอยู่
อันนี้ของอะไรคุณนิน
ของน็อกโกะครับ
อ๋อ
กินใจเออร์ดีลัก
อ๋อเห็นละ
มันไปปรับ texture ดีอ่ะปรับสิ่งเหี้ยเลยอะตอนเนี้ยสีแม่งโคตรกาก
ของเก่าเหรอน้องแมว หรือว่า
Deluxe ของใจเออร์ไงที่มันเป็น steampunk อ่ะ ตอนแรกมันจะว่า texture มันจะเป็นแบบแนวแบบว่า metallic อ่ะตอนนี้มันกลายเป็นเหี้ยโคตรด้านอ่ะ
เป็นแก๊ง
ไม่สวยเลย
เห็ดแก๊งเห็ดซ้ายขวาเท่ากัน อันนี้แซนดาน่าอ๋อมันแปลกๆแค่อันเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะไอ้ที่เหมือนกระดูกหมาเลย
เรียกซะเสีย
ไอเทมเรียกว่า
เรียกซะเสีย
กระดูกหมา
มันเป็นพลั่วมันเป็นพลั่ว
อ๋อพลั่ว
เออมันเป็นพลั่ว
กระดูกหมา
บอกไปอยู่ว่าพลั่วมันเป็นพลั่วเอ้ยดูมินกระดูกหมา
ไหนว่าพวกไง
เอาเอออ๋อติดมาโทษที
เจ๊ง
อุ้ยวันนี้ลุงแมวอยู่ดึกได้ด้วย
ใช่ขอเทศ
เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น
ว้าว
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
เออว่า